มาต่อกันเลยกับคุณส่งมาป้าจะแกะนะคะ ก็มาถึงในส่วนของเส้นผมกันบ้างนะคะ hair care ต้องบอกว่าในวิดีโอนี้เนี่ยมีมาแบรนด์เดียวแต่มาเยอะมากนะคะ คุณเห็นถุงสีดำแบบนี้นะคะ แต่ว่าเห็นไหมมันจะเป็นแบบด้านๆกับเงาๆ ตรงกลางจะเป็นรูปศีรษะสีดำนะคะ แน่นอนศีรษะสีดำก็ต้อง Schwarzkopf แน่นอนนะคะ Schwarz แปลว่าสีดำ Kopf แปลว่าศีรษะนะคะ เป็นภาษาเยอรมัน ก็เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะอ่ามาดูกันว่าเขาส่งอะไรมาให้บ้างจะบอกว่าเขาส่งมาออกแนวแบบสองลายหลักๆนะคะ หลังจากที่พิมพ์แกะดูไปแล้วรอบหนึ่งก็ เยอะทีเดียวนะคะ <laughs> เยอะทีเดียวส่งมาให้แบบว่าไม่ใช่น้อยเลย เดี๋ยวขอหยิบออกมาทั้งหมดก่อนนะคะ เราจะได้เรียงลำดับขั้นตอนแล้วพูดกันไปเลยนะคะ ยาวๆนะคะสำหรับในเซตแรกเนี่ยนะคะ คืออยู่ในเซตที่ชื่อว่า Bonacure นะคะ เป็น Hair Therapy นะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของ Oil Miracle นะคะ เป็นตัว เป็นตัวที่แบบว่าเข้าใจว่าน่าจะแบบให้การบำรุงกับเส้นผมค่อนข้างสูงเนี่ยนะคะ มีหลายขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ Gold Shimmer Conditioner นะคะ มีแชมพู มี Liquid Oil Conditioner แล้วก็มีในส่วนของ Volume Amplifier นะคะ คือมีเป็น สี่ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวพิมพ์หัน โอ้ <laughs> คว่ำไปแล้วหนึ่งอันนะคะ จะพยายามหยิบขึ้นมานะ อ่า นี่นะคะ แต่ของ Schwarzkopf ดีอย่างหนึ่งคือมีราคาติดอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะคะทำให้คุณสามารถที่จะแบบค่อยๆอ่านให้คุณฟังได้นะคะ อันนี้ก่อนเลยนะสำหรับตัว Miracle ตรงจมูกตรงนี้หลังจากที่ทำมานะคะบางทีมันจะแบบมีคันๆแบบๆคุณอาจจะเห็นเอ๊ะนั่งเกาอะไรนะคะ ไม่ได้แคะขี้มูกนะ อันนี้นะคะจะเป็น บี ซี Bonacure Hair Therapy Hair Therapy Oil Miracle Shampoo นะคะเขาบอกว่าเป็นแชมพูสูตรเนื้อใสบางเบาเหมาะสำหรับทุกสภาพเส้นผมนะคะทำความสะอาดอย่างอ่อนโยน ให้กลิ่นละมุนเลอค่าน่าสัมผัสนะคะบำรุงอย่างล้ำลึกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสูตร Crystal Clear ช่วยปรับสภาพพิมพ์เหมือนกับว่าเขาเขียนซ้ำๆหรือเปล่าเนาะอันนี้เนี่ยนะคะหนึ่งหลอดเนี่ยมีขนาดบรรจุ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับคุณคุณที่ชอบผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เส้นผมแบรนด์ไหนเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่สามารถหาซื้อได้ใน ห้างสรรพสินค้านะคะ หรือร้านค้าทั่วไปนะคะอาจจะลองเช็คกับพวกร้าน beauty ที่ขายของเส้นผมโดยเฉพาะนะคะ หรือว่าซาลอนที่ใช้แบรนด์นั้นๆ ในการบริการลูกค้านะคะ อย่างร้านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Schwarzkopf บริการเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะ ขายให้คุณเอาไปใช้เป็น after care ที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถจะเช็คกับที่ร้านก็ได้เลยนะคะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นตัว conditioner นะคะ แต่ conditioner ของเขามีความพิเศษตรงที่เป็น Gold Shimmer Conditioner ด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับพอลงครีมนวดเสร็จแล้วผมมันจะแบบทำให้ดูมีประกายทองอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะพิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะมีขนาดบรรจุ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็สำหรับชิ้นที่สามนะคะ ตัวนี้จะเป็น Liquid Oil Conditioner นะคะ น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ต้องล้างออกหรือเปล่านะคะ ก็บอกเป็นครีมนวดสูตรไม่ต้องล้างออกใช่แล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งขั้นของการบำรุงผมนะคะ คงความสวยให้กับเส้นผมอย่างแท้จริง ให้ดูเปล่งประกายนุ่มสลวยนะคะ เรียบลื่นไม่พันกันเบาบางไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ให้ผมแข็งแรง เขย่าก่อนใช้นะคะ เขย่าก่อนใช้หลังสระผมเช็ดผมให้หมาดแล้วสเปรย์ให้ทั่วโดยไม่ต้องล้างออก อ๋อ เป็นแบบสเปรย์ด้วยซ้ำนะคะสำหรับอันนี้ อันนี้เนี่ยนะคะมีขนาดบรรจุ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็สำหรับอันสุดท้ายที่อยู่ในลายนี้นะคะ คือ นี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ชื่อว่า Volume Amplifier นะคะ Volume Amplifier หมายถึงเป็นตัวบำรุงผมที่เพิ่ม Volume ต่อให้เส้นผมเนี่ยเส้นต่อเส้นนะคะ แล้วก็ให้เส้นผมเนี่ยดูเปล่งประกายเงางามจากคุณค่าของ oil ห้าชนิดด้วยกันนะคะ คือ argan marula อัลมอนด์แมคคาเดเมีย แล้วก็โจโจบานะคะ พร้อมทั้งเป็นการปกป้องเส้นผมจากความร้อนนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพเส้นผมนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็คือเรียกว่าสระ นะคะ นวดแล้วก็บำรุงเพิ่มเติมนะคะ คืออันนี้คือแบบขั้นตอนที่อยู่ในอ่างอาบน้ำอยู่ในตรง shower ของเราเนี่ยนะ พอขึ้นมาซับให้แห้งเสร็จแล้วก็ลงอันนี้เพิ่มเป็นการบำรุง เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าจะไดให้มันเกิด volume หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออัดตัวนี้เพิ่มเข้าไปก็คือ สี่ ขั้นตอนสำหรับตัวนี้นั่นเองนะคะ อ่ะผ่านไปนะคะสำหรับเซตที่สองเนี่ยนะคะ เป็นเซตที่ชื่อว่า Color Freeze นะคะ Color Freeze ก็คือสำหรับคนที่ทำสีผมมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอเรียงขั้นตอนนิดนึงนะ คือแบบว่ามันไม่ใช่ง่ายๆ แล้วก็มันมีตั้ง หก ชิ้นนะคะสำหรับลายนี้นะคะ Gloss Serum อันนี้ Serum Conditioner อ่ะ เอาสองตัวที่เป็นตัว standard หลักๆก่อนเลยนะคะ คือ บี ซี Bonacure Therapy Cell Protector นะคะ ก็จะเป็นในลาย Color Freeze นะคะ คือเป็นหลักๆ คือเป็นขวดสีขาวแล้วก็หัวจุกสีชมพูนี้เนี่ยนะคะ อยากจะเปิดดมนิดนึง เดี๋ยวขอเปิดอย่างนี้เลยแล้วกัน ไม่สะใจ กลิ่นหอมอ่อนๆเท่านั้นนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆเท่านั้น อ่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแชมพูนะคะ ขนาดบรรจุ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับที่มาคู่กันปกติใช้คู่กันแน่นอนนะคะ ก็คือจะเป็นตัว conditioner นะคะ เป็นตัว นวดครีมนวดผมนั่นแหละนะคะ ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาเนี่ยพิมพ์เข้าใจว่าคุณสามารถจะเลือกลงเป็นตัว treatment นะคะ หรืออันนี้จะเป็นตัว Thermal Protect Cream นะคะ ก็เดี๋ยวต้องอ่านดูนิดนึงว่ามันยังไงสำหรับตัว ทรีทเมนต์เนี่ยค่อนข้างแน่ใจนะคะว่าเหมาะสำหรับเส้นผมที่ทำสีนะคะ ช่วยบำรุงนะคะ วิธีใช้ก็คือนวดลงบนผมที่หมาดๆทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วล้างออกนั่นเองนะคะ ก็คือใช้เหมือนพวกทรีทเมนต์ทั่วไปนะคะ คือในวันที่แบบอยากจะบำรุงปกตินะคะ ดูแลเส้นผมปกติก็คือสระแล้วก็นวดนะคะ แต่ในวันที่ต้องการดูแลเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือสระแล้วก็เหมือนพอกมัดพอกผมนั่นแหละนะคะ เป็นการแบบลงพวก hair mask ทั้งหลายนะคะ คือใช้เป็นคู่นี้แทนนะคะ เสร็จแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ วิธีใช้ลูบลงไม่ต้องล้างออก ใช้ร่วมแต่ต้อง อันนี้งงมาก เป็นตัวเข้าใจว่าเป็นตัวที่ช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนนะคะ เพราะมันเป็น Thermo Protect Cream นะคะ ถ้าเอาถ้าเอาตามชื่อเลยนะ คือเป็นตัวที่ช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนต่างๆนะคะ เขาบอกว่าวิธีใช้ก็คือลูบลงบนเส้นผมที่กำลังเปียกหมาดๆนะไม่ต้องล้างออกนะคะ ใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์แต่งทรงผมเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ ในชุด บี ซี Color Treat Color Freeze นี่เองนะคะ ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ก็คือว่าสระเสร็จแล้วจะนวดหรือว่าจะแพ็คผมนะคะด้วยมัดแล้วก็มาลงตัวนี้ก่อนที่จะไปแบบจัดแต่งทรงผมต่างๆ เพื่อเป็นการปกป้องเส้นผมของคุณจากความร้อนนะคะ แล้วก็จะยังมีตัวที่เป็น Color Freeze Spray Conditioner นะคะ คือเป็นออกแนวสองเฟสด้วยนะ คุณเห็นไหมข้างบนจะใสๆนะคะ ข้างบนจะใสๆข้างล่างสีชมพู เวลาใช้ก็เขย่า ก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีเดียวกันไปทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น spray conditioner สูตรไม่ต้องล้างออกนะคะ ก็คือเหมือนกับสูตรของเจ้า oil Miracle Oil เมื่อสักครู่นะคะ คือมีตัวที่แบบว่าเป็นสเปรย์ได้ด้วย คือสเปรย์ระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์เข้าใจอย่างนั้นเพราะว่าบางทีระหว่างวันเนี้ยผมมันจะแบบเริ่มแห้ง คุณจับตรงปลายๆคุณจะรู้เลยว่าแหมกรอบเชียคิดว่าโปเต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ขนาดบรรจุ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทสำหรับตัวนี้ไม่แน่ใจเมื่อกี้บอกราคาไปยัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา หนึ่งพันสี่สิบ บาท ตัวนี้ช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนนะคะ แล้วก็step สุดท้ายของเจ้าเซตเอ่อ Color Freeze เนี่ยนะคะ จะเป็น Gloss Serum นะคะ คือเป็นเซรั่มที่ใส่ลงไปแล้วทำให้เส้นผมเราเนี่ยดูแบบเงางามมากยิ่งขึ้น พิมพ์ว่ามันค่อนข้างจะจำเป็นสำหรับผมที่ทำสีค่ะอย่างผมพิมพ์เนี่ยทำสีมาเอาแค่ช่วงล่างนี้นะ หลายดอกมาก เจอเข้าไปหลายครั้ง พิมพ์ว่าต้องมีแบบสาม สาม สี่ครั้งสำหรับผมตรงช่วงนี้ค่ะนะเพราะนั้นตรงช่วงนี้จะกรอบพิเศษ ตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ทำสีมาแบบ เจ็ดแปด เดือน มันก็จะยาวถึงนี่ละ ก็กะว่าเดี๋ยวยาวไปเรื่อยแล้วก็ค่อยๆตัดตรงนี้ทิ้งไปนะคะ ก็จะดีขึ้นดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคืออาจจะต้องใช้พวกเซรั่มอะไรประเภทนี้ค่ะ ในการช่วยก่อนนะคะ ให้เส้นผมเนี่ยมันกลับฟื้นคืนชีวิตกลับขึ้นมานะคะ อันนี้เนี่ยขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาโดนบดบังนิดนึง ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ ก็สำหรับคุณคุณที่แบบปกติชอบทำผมรักเส้นผมนะคะ ไปทำที่ร้านกันแบบเสาเว้นเสาหรือทุกเสาอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะซื้อพวกที่เป็น after care เงี้ยกลับมาใช้ที่บ้านนะคะ จะได้แบบต่อเนื่องนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากที่เป็นเป็นขวดใหญ่ๆเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีที่มันเป็นเซต color freeze นะคะคือชุดสีชมพูเมื่อสักครู่นี้ที่มันเป็นเหมือนแบบชุดทดลองแบบนี้เนี่ยนะคะ ขายด้วยนะปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าตอนนี้เนี่ยพิเศษอยู่ที่ชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็คือในเซตเนี่ยนะคะจะมีถุง ซึ่งถุงเขาดีนะ นุ่มเนี่ยไม่ใช่พลาสติกแบบแข็งๆนะคะ นี่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มาในนี้ทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกเลยแน่นอนแชมพูชิ้นที่สองทรีทเมนต์แล้วก็ชิ้นที่สามจะเป็นตัวสเปรย์ conditioner อ่ะก็คือสระนะคะแชมพูนะคะตรงนี้เนี่ยก็ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เข้าไปแล้วนะคะแล้วก็มาเป็นตัวทรีทเมนต์นะคะคือแทนที่ทรีทเมนต์ตอนแรกเขาจะเป็นกระปุกใช่ไหมถ้าเป็นไซส์เต็มมาเป็นกระปุกอันนี้เนี่ยเป็นไซส์เล็กก็จะเป็นลักษณะเป็นหลอดแบบนี้นะคะขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เสร็จแล้วก็ตามด้วยเจ้าตัว Color Free Spray Conditioner ที่เมื่อกี้เป็นขวดใหญ่ๆอะค่ะที่เป็นสองเฟสคุณเห็นไหมข้างบนใสๆข้างล่างเป็นสีชมพูนะคะพอพิมพ์เขย่า ก็จะกลายเป็นสีชมพูทั้งขวดก็คือเขย่าก่อนใช้นั่นเองนะคะสำหรับอันนี้เนี่ยก็มีขนาดบรรจุถึง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ด้วยกันนะคะสำหรับใครที่แบบยังไม่แน่ใจหรือแบบเอ้ยซื้อชุดเล็กละกันประหยัดหน่อยแบบนี้นะคะกำลังมีโปรด้วยอย่างเงี้ยก็จัดเป็นเซ็ตเล็กไปก็ได้นะคะสะดวกต่อการพกพาหรือว่าจะไปไหนมาไหนก็ตามตัวเราไปได้ด้วยนะคะก็เป็นหนึ่งวิดีโอที่แบบว่าเส้นผมออกจะแนวจะไม่ไม่เยอะนะคะหนึ่งแบรนด์แต่ของค่อนข้างเยอะนะคะให้มาเต็มเต็ม max เลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะถัดไปนะคะจะเป็นอะไรแบบว่าพวกหอมๆกันบ้างนะคะออกแนวแบบว่า ในบ้านและบนตัวของเรานะคะเอาบนตัวของเราก่อนแล้วกันนะคะแบรนด์นี้นะคะที่ชื่อว่า Good Day Lady พิมต้องบอกว่า เพิ่งเคยได้ยินแบรนด์นี้เหมือนกันนะคะเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบรนด์คนไทยนะคะเป็นน้ำหอมฟีโรโมนเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างค่ะนะเขาบอกว่าหัวเชื้อน้ำหอมเข้มข้นไม่ผสมแอลกอฮอล์นะคะหอมนานติดทนเห็นผลจริงรีวิวเพียบนะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ นะคะ Good Day Lady อ่ะให้ดูตรงนี้เลยแล้วกัน นะคะคือแบบว่า คำเคลมเขาแบบ แรงจัดชัดจริงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ส่งมาให้พิมพ์ดูตรงนี้เนี่ยนะคะทั้งหมดสองกลิ่นด้วยกันนะคะโดยที่เขาจะแบบเป็นคนละสีกันหนึ่งเป็นสีชมพูอันนึงเป็นสีแดงนะคะสำหรับอันสีชมพูเนี่ยชื่อว่ากลิ่น Lady Mine พิมพ์ก็เลยเหมือนกับออกแนว Baby Mine Lady Mine อะไรอย่างนี้นะคะส่วนอีกอันนึงชื่อว่า Sex High เซ็กไฮมาจากเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะพิมก็เห็นชื่อพิมก็รู้แล้วว่า Baby Mine ต้องไม่แนวแน่ๆเลยเพราะแบบออกกลิ่นแบบแป้งเด็กอะไรอย่างเงี้ยพิมชอบแป้งเด็กเฉพาะตอนทากลางคืนก่อนนอนเท่านั้นนะคะพอเปิดขวดเปิดกล่องออกมานะคะขวดจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นขวด dropper เล็กๆแบบนี้นะคะก็ปริมาณไม่เยอะแต่อย่างที่เขาบอกคือของเขาเนี่ยเป็น oil เลยจะไม่ได้เป็นแบบว่ามาผสมแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะคะ ก็หอมดี พิมจะบอกว่ากลิ่นเขาเหมือนอะไรรู้ไหม กลิ่นเขาเหมือนเวลาที่พิมอยู่กับมะลิอะค่ะ คือคือมันมีกลิ่นของความเป็นเด็กออกมาพิมสงสัยมะลิต้องฉีดฟีโรโมนต้องใช้ฟีโรโมนรุ่นนี้แน่ <laughs> ไม่น่าละอาพิมติดจังเลยนะคะคิดถึงมะลิตลอดเวลาโอ้ยอันนี้กลิ่นเหมือนเด็กจริงๆคือแบบดึงดูดใจอาพิมอย่างมากเลยนะคะเออดีๆแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ระบุราคามานะคะรบกวนสอบถามไปที่ ไลน์ หรือว่าไปเช็คที่ ไอ จี ของเขาเองได้เลยนะคะส่วนอีกอันนึงค่ะเซ็กไฮนะคะมาเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะ <laughs> พิมเปิดขึ้นมาปุ๊บพิมจะบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ย แค่ได้กลิ่นแบบแวบแค่เปิดกล่องขึ้นมาพิมบอกเลยกลิ่นนี้ใช่เลยชอบมาก ถ้าเกิดคุณชอบอะไรที่แบบปกติเคยซื้ออะไรที่พิมชอบอยู่แล้วแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ชอบเหมือนกันพิมจะแนะนำว่าลองซื้อกลิ่นนี้มาใช้ดูกลิ่นนี้หอมมากชอบมากเลยเซ็กไฮ มันอ่านเนี่ยค่ะ S E X H I G H T คุณจะอ่านว่าอะไรอ่านเซ็กไฮหรือเปล่า นะคะ กลิ่นนี้ใช่มากๆแต้มเลยแต้มแต้มแต้มนะคะมันหอมจริง รู้สึกรักตัวเองขึ้นมาทันทีนะคะฟีโรโมนดึงดูดตัวของตัวเองไม่ต้องมาดึงดูดคนรอบข้างฉันดึงดูดตัวเองได้นะคะอ่ะถัดไปนะคะโอ้ขอบคุณทาง Good Good Day Lady มากนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเปิดประสบการณ์มากปกติผมก็ไม่เคยใช้อะไรอย่างนี้มาก่อนอ่ะถูๆนิดนึงนะคะมันจะได้แบบอ๋อดีมาก I love myself อะไรแบบนี้นะคะสะกดจิตตัวเองสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะอันนี้จะออกแนวหอมในบ้านบ้างไม่ได้หอมที่ตัวเราแล้วนะคะหอมในบ้านจริงๆแล้วว่าจะบอกว่าเจ้าโฮตาเตะสเปรย์อันนี้เมื่อสักครู่นี้ควรจะมาพูดรวมกับกลุ่มนี้มากกว่านะคะที่เป็นแบบว่าสปาในบ้านอะไรเงี้ยนั่นคือทำให้กลิ่นมันแบบว่าไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบออกแนวช่วยให้มีกลิ่นหอมเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะอ่าเดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ บี ซา บี นะคะคือแบรนด์ บี ซา บี เนี่ยเขาก็จะออกเอ่อผลิตภัณฑ์กลิ่นใหม่ๆออกมานะคะถึงแม้ว่าจะเป็นอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่หน้าตาแบบเดิมนะคะแต่เป็นกลิ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะก็คือแบบเราสามารถจะแบบเปลี่ยนกลิ่นไปได้ตามเขาเช่นกันไม่ใช่แบบโอ้ใช้กลิ่นนี้เบื่อละหรือว่าแต่พิมก็เชื่อว่าบางคนก็จะมีกลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่นเขาเรียกอะไรอะ signature ของตัวเองเดินเข้าบ้านคนนี้มาที่จะต้องได้กลิ่นนี้เป็นประจำอะไรเงี้ยเป็นกลิ่นของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบนั้นก็ดีแต่ถ้าเกิดใครที่แบบชอบลองอยากจะลองแล้วก็แบบอาจจะยังไม่เจอกลิ่นที่แบบถูกใจที่สุดเลยอะช่วยนิดนึงซีออกกลิ่นอื่นมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้เขาก็ออกมาให้เรื่อยๆนะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Sarah Rose นะคะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ย enjoy นะคะ romantic atmosphere ของเจ้าหญิงซาร่านะคะแล้วก็ escape ไปยังสวนกุหลาบของนางนะคะเขาบอกว่าเป็นกลิ่นหอมหวานนุ่มนวลนะคะที่ถูกบรรจงสร้างขึ้นมาให้สัมผัสถึงช่วงเวลาที่สายลมโชยอ่อนๆนะคะพัดพริ้วกลิ่นหอมของดอกกุหลาบนะคะท่ามกลางสวนกุหลาบอันงดงามเรืองชื่อของเจ้าหญิงซาร่าแห่งฝรั่งเศสนะคะเมื่อกี้เราไปแวร์ซายกันแล้วใช่ไหมคราวนี้ยังยังอยู่ในแวร์ยังอยู่ในฝรั่งเศสนะคะแต่ไม่อยู่แวร์ซายเขาบอกซาร่าโรสนะคะเป็นการผสานระหว่างดอกกุหลาบโอ้โหมาชื่อยากอีกแล้วนะคะดอกกุหลาบดามัสเชนานะคะอันเป็นดอกกุหลาบอันขึ้นชื่อของประเทศบัลแกเรียนะคะและดอกกุหลาบโรสอีเดนจากประเทศฝรั่งเศสยามเมื่อสัมผัสกลิ่นหอมจะคล้ายผลไม้ผสานไปกับความนุ่มนวลของกุหลาบนะคะทำให้รู้สึกอ่อนโยนทุกครั้งที่สัมผัสซาร่าโรสเนี่ยนะคะเริ่มวางจำหน่ายแล้วในเดือนนี้นะคะเดือนสิงหาคมในประเภทที่เป็น diffuser ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร แบบนี้อันนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะก็คือเขาจะมี diffuser ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ refill หนึ่งร้อย สองร้อยมิลลิลิตร นะคะมี pillow mist นะคะก็คือที่แบบไว้สเปรย์หมอนก่อนนอนนะคะ car diffuser คือใส่ไว้ในรถให้หอมในรถนะคะแล้วก็มี candle massage in glass ก็คือที่มันเป็น เอ่อ เขาเรียกเทียนที่คุณสามารถจะจุดแล้วพอมันเป็นน้ำเทียนแล้วคุณเทน้ำเทียนออกมาทาตัวได้อย่างนั้นนะคะนะคะก็ใครที่ชอบอะไรประเภทนี้นะคะก็สามารถจะไปดูได้นะคะที่เคาน์เตอร์ของ บี ซา บี นะคะมีในห้างทั่วไปเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะห้างไหนพิมพ์ก็เห็น บี ซา บี ทั้งนั้นนะคะเข้าใจว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยชอบต่างชาติรักอยากจะซื้อแล้วขนกลับไปประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของประเทศเขาประเภทที่เป็นกลุ่มแบบ home อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็น aroma therapy อย่างเงี้ยมีเหมือนกันแต่อาจจะแบบไม่ได้กลิ่นที่แบบละเอียดอ่อนนุ่มนวลแบบของคนไทยเนี่ยนะคะก็เลยต้องมาจัดจากประเทศไทยของเราเพราะของเรานี่สุดยอดจริงๆนะคะแล้วก็ราคารับได้ด้วยสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะคราวนี้เข้ามาสู่อาหารการกินกันบ้างแล้วนะคะต้องบอกเป็นช่วงที่พิม enjoy มากที่สุดนะเป็นหนึ่งช่วงที่ enjoy มากที่สุดแน่นอนอันนี้เนี่ยจะบอกว่ายังอยู่ใหม่เต็มเกี้ยทั้งสองกระป๋องเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเพิ่งส่งมาถึงวันนี้เพิ่งแกะเมื่อกี้ <laughs> ไม่งั้นเหรอคะป่านนี้เหลือกระป๋องเปล่าไปแล้วนะคะอย่างที่คุณเห็นนะคะออกแนวเป็นคอนเฟลกแล้วก็มีแบบพวกถั่วถั่วทั้งหลายแมคคาเดเมียอัลมอนด์ลูกเกดอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะใส่มาแบบกันจัดเต็มเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Chill Sweet นะคะก็เขาบอกว่าเป็นคอนเฟลกคาราเมลซึ่งปกติขายเนี่ยนะคะจะมีหลายไซส์คือมีไซส์ S นะคะเจ็ดสิบกรัมเอ่อเจ็ดสิบบาทแปดสิบห้ากรัมนะคะไซส์ M นะคะหนึ่งร้อยหกสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วก็ไซส์ L นะคะสองร้อยเจ็ดสิบกรัมสองร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วเขาบอกเขามีไซส์ extra large นะคะ extra large คือขนาดห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลนะคะที่ราคาสี่ร้อยสามสิบบาทโดยที่ถ้าเป็นกล่องใหญ่อย่างนั้นเนี่ยนะคะเขาจะมีการเพิ่มเม็ดแมคคาเดเมียแล้วก็อัลมอนด์แบบเต็มเม็ดให้ด้วยนะคะโดยที่จะเพิ่มอย่างนั้นเนี่ยเฉพาะเวลาสั่งซื้อไซส์เดียวคือไซส์ขนาดห้าร้อยกรัมนะคะก็เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะมีทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี นะคะหรือแล้วก็รวมไปถึงเอ่อเนี่ยนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพับให้จะได้เห็นชัดๆนะคะนี่ตรงนี้เผื่อใครเห็นตอนนี้ทนไม่ไหวไม่อยากจะเปิด info box ข้างล่างและขอเบอร์ที่หน้าจอเลยนะจัดให้นะคะ สั่งเลยค่ะ เอาให้อร่อยๆนะคะกินกันให้เต็มที่พิมพ์เองก็รับรองว่าเดี๋ยวปิดวิดีโอนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะตรงนี้ก็คือ <laughs> จะอันตรธานหายไปเหลือแต่กล่องเปล่าเอ๊ะทำไมมีแต่กล่องใสๆทำไมมันใสจังใส่อะไรมานะคะถัดไปนะคะอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นงานที่แบบ จบปุ๊บของที่เขาให้มาหมดเกลี้ยงทันทีนะคะก็ไม่ต้องสงสัยเลยมันจะต้องเป็นงานอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับของกินของกินแน่ๆนะคะเป็นงานของเลนี่เองนะคะเลนะคะคือเขามาเปิดตัวเอ่อเลสองรสชาติใหม่นะคะคือรสหมูน้ำตกกับอีกอันหนึ่งคือรสสเต๊ะแล้ววันนั้นยาย่ากับณเดชน์ก็มาแบบเต้นไปเต้นมาแล้วก็แบบว่ามีกิจกรรมให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอ่อทำผสมรสชาติเองได้ด้วยนะคะซึ่งตอนนั้นพอดีว่าเพิ่งจะจมูกเพิ่งจะทำเสร็จมาพิมก็เลยโอ้โหคนเยอะขนาดนี้ต้องเดินปกป้องมากก็เลยสละสิทธิ์ไม่ทำนะคะก็เลยได้กินเฉพาะที่เป็นรสที่เป็น original ที่เขาทำออกมาใหม่นะคะสองรสนี้ก็คือ หมูน้ำตกและสเต๊ะนั่นเองนะคะสำหรับงานนี้เนี่ยก็